ต่อไปเป็นติวมาม่าครั้งที่สิบสองต่อ เหตุใดอเมริกาจึงเข้าร่วม World War One จริงอเมริกาไม่ได้อยู่ในกลุ่มพวกไอ้ Alliance นั้นด้วยนะ อังกฤษซึ่งถูกเยอรมันโจมตีอย่างหนักเพื่อช่วยอังกฤษนะที่สองเพราะเยอรมันปฏิบัติการต่อเรือพาณิชย์อย่างไม่มีขอบเขต ตามพันธะในสนธิสัญญาพันธมิตรกับฝ่ายสัมพันธมิตร ตามนโยบายของแผนการ สิบสี่ ข้อของเวลสัน อันนี้ไม่ถูกเลยข้อสี่นี้เกิดข้างหลัง World War One แล้ว วันนี้เฉลยเพราะเยอรมันปฏิบัติการต่อเรืออย่างไม่มีขอบเขต พัฒนาการของมนุษยชาติ มนุษยชาติในการคิดสร้างและทำเพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตเกิดขึ้นครั้งแรกในยุคใด ยุคหินเก่าไม่มีปัญหาอุตสาหกรรมหินเอามาเป็นอาวุธเนาะ จุดเริ่มต้นของยุคประวัติศาสตร์ ใช้ไฟตั้งถิ่นฐานเพาะปลูกหรือบันทึกข้อความ บันทึกข้อความ ไม่ใช่ใช้ภาษาด้วยนะ ภาษาก็ยังไม่นับต้องมีการจดบันทึกข้อ สี่สิบแปด หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในข้อใดจะเป็นหลักฐานชั้นต้น หรือปฐมภูมิ พระพุทธรูป จดหมายเหตุวันวลิต พระไตรปิฎก เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงเฉลยสี่สิบเฉลยข้อนี้ข้อเดียวก็ไม่รู้ เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง วิธีการในข้อใดที่เป็นการนำเสนอข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ให้เป็นเรื่องเป็นราว การค้นคว้าตีความ การวิเคราะห์สังเคราะห์ การตีความและการสังเคราะห์ การรวบรวมข้อมูลและการวิเคราะห์นะนำเสนออย่างเป็นเรื่องเป็นราว ก็ต้องเอามาวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ วิเคราะห์คืออันไหนจริงอันไหนเท็จเอามาเรียบเรียง แล้วก็เล่าเป็นเรื่องเป็นราวต่อกันสังเคราะห์นะข้อห้าสิบเอ็ด สุวรรณภูมิในหลักฐานของอินเดียหมายถึงภูมิภาคใด ง่ายเลย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สุวรรณภูมินะมรดกอารยธรรมโรมันที่ถ่ายทอดสู่ชาติต่างๆ อันนี้ซ้ำนะกฎหมายครูเสดทำให้เกิดผลดีต่อสังคมโลกในด้านใด ศาสนาคริสต์เผยแผ่เข้ามาในเอเชีย อิสลามเผยแผ่เข้าไปในยุโรป จริงๆผลดีก็คือมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมตะวันออกตะวันตก ตะวันออกสามารถที่จะเข้าไปในยุโรปได้ในช่วงนี้นะ มีการผสมผสานกลืนชาติ ไม่ ไม่มีการกลืนชาติ มีการขยายการค้าระหว่างตะวันตกกับตะวันออก ใช่ การค้าก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะ แล้วก็มีเส้นทางใหม่ๆด้วย เพราะว่าบางมันผ่านเส้นทางเดิมไม่ได้ต้องเกิดเส้นทางใหม่นะข้อใดเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ เพราะมีการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เพราะมีการขยายการค้า เพราะมีความต้องการของสินค้าอุตสาหกรรม หรือเพราะมีการเพิ่มขึ้นของประชากร จะปฏิวัติอุตสาหกรรม ปฏิวัติวิทยาศาสตร์ได้ต้องมีความรู้ นะก็ต้องมีการฟื้นฟูวิทยากรก่อน วิทยาการนะ สถาปัตยกรรมแบบบาโรกปรากฏในงานก่อสร้างที่ไหน นะบักกิงแฮมใช่ไหมบักกิงแฮมอยู่ในลอนดอนนะ มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์อยู่ที่โรม นะเซนต์พอลอยู่ที่ลอนดอน แวร์ซายนี่แน่นอน แวร์ซายอลังการ นะ ข้อใดเป็นเครื่องมือที่ใช้ แสดงให้เห็นการสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์หินใหม่ชัดเจนที่สุด ยุคหินใหม่หรือยุคหินขัด ใช่ไหมยุคหินใหม่หรือยุคหินขัดนั่นเอง นะ สำริดกระดูกสัตว์หรือเครื่องปั้นดินเผา ถ้าหินใหม่หินก็คือหินยุคหินขัด ข้อใดเป็นจุดเริ่มต้นของยุคโลหะ ยุคโลหะแบ่งเป็นสองส่วนคือสำริดแล้วก็เหล็ก เรียกเป็นสำริดเพราะว่าตอนนั้นมีการหลอมระหว่างดีบุกกับทองแดงได้เกิดเป็นสำริดเพราะฉะนั้นยุคเริ่มต้นก็คือมีการหลอมสำริด นะ ไม่ใช่หลอมทองแดงหลอมดีบุกกับทองแดงรวมกันเป็นยุคสำริด ข้อหกสิบห้าการศึกษาประวัติศาสตร์ แหล่งลุ่มแม่น้ำสินธุต้องศึกษาจากวนิซ้ำ โมเฮนจาเดโรและฮารัปปะ โหไม่เห็นใช่ไหม โมเฮนจาเดโรและฮารัปปะพวกคัมภีร์พระเวทรามายณะนี่เป็นยุคพระเวทละ นะภูมิภาคใดได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมอินเดีย อินเดียก็เผยแผ่ให้ยุคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะ เอเชียตะวันออกที่หมายถึงจีนญี่ปุ่นซึ่งไม่ค่อยไปกับใคร ไม่ค่อยไม่ค่อยอินเดียไม่ค่อยเข้าไปปนถึง นะ ข้อหกสิบเจ็ดข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การยกย่องความสามารถมนุษย์ การฟื้นความเชื่อทางศาสนา อันนี้ไม่ใช่ยุคอันนี้มันเลยไปแล้วยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการยุคเรเนซองส์ก็จะไม่ไปรื้อฟื้นความเชื่อศาสนาและอันนี้ผิดนะข้อหนึ่งนี่เกี่ยว การเน้นความเป็นปัจเจกบุคคลอันนี้ใช่แน่นอน การคืนกลับมาของอารยธรรมกรีก เรเนซองส์คือ rebirth ของกรีกโร